แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงกฤษณีวิเชยรัตน์ค่ะ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่หนึ่งทับหกหนึ่ง เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ รหัส บี ศูนย์ สาม ห้า ค่ะ
สวัสดีครับผมจุลภัฒน์สอนพนมวรรณอยุธยาครับนักวิชาการอิสระด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ครับ
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามรายการไลฟ์สดที่เกี่ยวในเรื่องของการศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ ในรายการที่ชื่อว่า
นัด
กับหนู
อาสาพาไปดูให้รู้กัน
อืมวันนี้เราก็ต้องไปดูให้รู้กันใช่ไหมคะพี่นัท
กับนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่นัท
เออเราอยู่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกนะครับ
กองบัญชาการกองทัพบกซึ่งบริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือเป็นอาคารเก่า
เป็นอาคารเก่าแก่เลยซึ่งซึ่งสร้างในเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
โอ
นะครับในส้มัยรัชกาลที่ห้าครับ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยถือเป็นอาคารโบราณเนาะ
ครับ เป็นอาคารโบราณครับ
เอวันนี้เรามาพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูหน่อยว่ามีน้องๆนักเรียนคนไหนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในตอนนี้บ้างนะคะเดี๋ยวเอ๊ะเราต้องเดินมาเรื่อยๆดูซิว่าเราจะเจอใครบ้าง
ครับ อ๋อเจออ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ามาไหนน้องวินมาคุยกับพี่หน่อยเร็วอ่าน้องวินมาแนะนำตัวนิดนึงค่ะน้องวินชื่ออะไรตรงนี้ครับ
ทางนี้ครับน้องวีมาทางนี้ครับ
อ่าน้องนี่เลยครับตรงกลางเลยชื่ออะไรเอ่ย เด็กชาย
ผมชื่อเด็ก เด็กชายอนุพัฒน์ไกรสิงห์สมครับ
ครับ
ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ามาจากโรงเรียน โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์เพชราวุธวิทยาในพระอุปถัมภ์ครับ
โอ้โหชื่อเต็มเลยนะคะที่สำคัญมาเต็มเครื่องแบบจริงๆน้องวินเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่นี้ได้เดินเล่นเดินดูมีอะไรน่าสนใจบ้างน้องวิน
โอ้ชื่อโรงเรียนเต็มเลย
อืมด้วย
ได้เห็นหลายอย่างเนาะ
ใช่
และอันนี้น้องวินเมื่อกี้น้องวินเห็นน้องวินถามพี่ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่
ว่าเป็นยังไงคะเป็นเป็นสิงโตโบราณเหรอ
สิงโตดูเก่า
อยากรู้ไหม งั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้อาจารย์คุณครูพี่นัทเล่าให้ฟังแล้วแหละว่าสิงโตโบราณคู่นี้เนี่ยท่านมีที่มายังไงบ้าง
ครับสิงโตโลหะที่เราเห็นอยู่คู่กันเนี่ยนะฮะเราจะเห็น
ค่ะ
เวลาแต่ละสถานที่หลายๆแห่งเนี่ยมักจะมีเป็นเป็นรูปสัตว์ที่ที่ดุร้ายเนี่ยนะไว้ไว้ข้างหน้าเพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าไปอยู่ในอาคาร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ปรากฏสิงโตโลหะคู่นี้เนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
เป็นสิงโตที่เดิมเนี่ยเป็นสมบัติของ จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขนะครับ
ค่ะ
เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช
ค่ะ
ซึ่งเป็นพระอนุชาองค์เล็กของรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งปรากฏว่า
อ๋อพระอนุชาใช่ไหม
สิงโตโลหะคู่นี้เนี่ยเดิมเนี่ยตั้งอยู่หน้าวังบูรพาภิรมย์
วังบุรพาภิรมย์เฮ้ยปัจจุบันนี้น่าจะ
เออก็อยู่ตรงประมาณแถวแถวย่านพาหุรัตน์นะครับแถวแถวย่านนั้น
ย่านพาหุรัตน์อ๋อถ้าเกิดว่าตัววังไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ครับเพราะฉะนั้น ตัววังไม่ไม่ไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็สิงโตคู่นี้เนี่ยแต่เดิมนั้นเคยถูกย้ายไปตั้งอยู่ที่ตรงบริเวณหน้า พระที่นั่งศิวโมกพิมานนะครับซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร
ค่ะ อ๋อ
นะจำได้เลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยตอนเวลาไปดูพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เคยขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังสิงโต
ไปนั่งบนหลังสิงโต
ใช่ครับแล้วตอนหลัง
ไหวไหมน้องวิน ถ้าเกิดขึ้นได้นี่ไหวไหมปีนขึ้นไหวไหมครับ
อ่า ครับตอนนี้คงไม่ไหวเลยนะเพราะว่าก็ย้ายมานะฮะมีการย้ายมาก็ว่ามีการนึกถึงคุณูปการของท่านที่มีต่อกองทัพบกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการย้ายสิงโตโลหะคู่นี้มามาไว้ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกครับในปัจจุบัน
<laughs> ตรงนี้ไม่ไหวแล้วนะ โอ้แต่ถือว่า งดงาม ค่ะ งดงามมากแล้วก็มีเป็นร้อยปีเดี๋ยวตอนนี้เริ่มร้อนละไปเราเข้าไปข้างในดีกว่านะวินเนาะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู
โอเคค่ะสาวๆมาไปลูกไป
ของน่าสนใจ ครับเชิญครับ
มาค่อยๆเดินนะคะ โอ้โหถึงบอกว่าที่นี่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมในเรื่องของเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางทหารค่อนข้างเยอะมากนะคะพี่นัท
ครับ
ที่สำคัญคือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีจนถึงสงครามเวียดนามเลยทีเดียว
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องพาน้องๆเข้าไปดูแล้วล่ะมาค่ะ
ครับ
เด็กๆอ่ามาโฟกัสมา ค่อยๆเดินนะคะเราก็คงจะได้เห็นในเรื่องของเรื่องราวที่เกี่ยวกับการจัดแสดงทั้งในเรื่องของ เครื่องหมาย ที่เรียกว่าเครื่องหมายแล้วก็เรื่องราวอ่าเราค่อยๆเข้ามาแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณภายในของพิพิธภัณฑ์นะคะเราก็จะได้เห็นทางฝั่งซ้ายนี่โอ้โหพี่นัทคะขออนุญาตอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นภาพเนาะ
เป็น ครับเป็นแผนที่ที่พูดถึงภูมิสถานก็คือลักษณะของที่ตั้งของเกาะเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อยุธยาเลยโบราณเลยใช่ไหมคะ
ครับเมื่อก่อนยังไม่ได้เป็นจังหวัดนะก็คือว่าเป็นศูนย์กลางการปกครองในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับเป็น
ค่ะ อืมเรียกว่าเรียกว่านี่นี่เทคนิคของของยุทธศาสตร์คือน้ำล้อมรอบเนาะอ่า
ลักษณะของเมืองที่มีลักษณะของน้ำล้อมรอบก็จะช่วยในการป้องกันตัวทำให้อยุธยาเนี่ยสามารถเป็นเอกราชนะครับอยู่ได้เนี่ยถึง
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี
สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนานไหมวิน
ยาวนานมากเลย
นานมากเนาะอ่าไหนวินเราเดินเล่นมาเรื่อยๆขอมาพี่นัทนำน้องๆมาดูทางนี้นิดนึงค่ะ
อ่า ครับ
ไปเลยค่ะเดินนะคะเด็กๆอ่า
ก็จะเห็นนะฮะว่าเรื่องของอาวุธยุทธภัณฑ์ต่างๆนะมีดาบหลายชนิดเลยนะครับมีอาวุธหลากหลายชนิดแล้วก็สงครามที่สำคัญสำคัญก็มีอย่างสงครามยุทธหัตถีของ
ค่ะ สงครามยุทธหัตถี
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ใครรู้จักสงครามยุทธหัตถีบ้างคะยกมือรู้จักไหม คุ้นไหมอ่ะเอาใหม่ถ้าบอกว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรู้จักไหมคะ อ่า
รู้จักกันดี คำว่ายุทธหัตถีคืออะไรนะครับยุทธะแปลว่าการรบพุ่งนะฮะซึ่งจะมีคำเป็นการสมาสคำกับคำว่าหัตถีที่แปลว่าผู้ที่มีมือก็คือช้างเพราะว่าช้างมีงวงเหมือนมือ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าต้องไปรบด้วยช้าง
ไว้จับอ่าเป็นการรบบนหลังช้างนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีอาวุธหลากหลายนะครับมีทั้งดาบนะครับแล้วก็จะมีเครื่องป้องกันอาวุธที่เราเรียกว่าโล่
โล่ด้วยอ๋อนี่คือโล่ใช่ไหมคะไม่ใช่เขน
นะครับเนี่ยถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะจะเรียกว่าโล่แต่ถ้าเกิดว่ากลมๆจะเรียกว่าเขน
ค่ะ อ๋อกลมๆเรียกว่าเขน
อ่าคนโบราณจะมีเครื่องป้องกันอาวุธหลักๆเนี่ยก็จะมีเอ่อเรียกว่าดั้ง เขนแล้วก็โล่นะฮะ
ดั้งเขนโล่
ถ้าดั้งก็เหมือนกับดั้งจมูกเราเนี่ยแหละนะฮะก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
แบนๆอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะดั้งดั้งเรานี่แบน
แคบๆลงมา อ่าดั้งเราที่แมป
ค่ะ
แบนลงไปนะครับ
อ่าแบบนี้
อ่าเป็นแบบนั้น
นี่อันนี้เริ่มมามีมีมีสัตราวุธที่เอ๊ะจริงๆน่าจะเป็นสัตราวุธในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรไหมครับ
นะก็เป็นสัตราวุธ ครับ
ปืนยาวมากเลยอ่ะใช่ไหมเด็กๆอ่าโอ้โหนี่ยาวจริงนะคะ
โอ้แล้วยิงยังไงเนี่ย อย่างนี้เราจะยิงไงน้องวินจะยิงยังไงดีครับ
ยาวมากยาวมาก ยิงยังไงดี
ถ้าปืนยาวขนาดนี้น้องวินจะยิงยังไง อ่าโฟกัสจะยิงยังไงเด็กต้องมีคนคอยมาแบกไหม
จับไว้ข้างหน้า
อืม นะฮะปืนสมัยก่อนเนี่ยมีความยาวแบบนี้ก็ต้องมีการตั้งขาทราย
อ๋ออ๋อนี่ใช่ไหมคะเห็นเห็นขาไหมลูก
นะครับก็คือ เออมันจะต้อง
เห็นขาใครคะขาพี่หรือขาปืน
อืม
ไหนชี้ให้ดูหน่อยน้องวินชี้ให้ดูตรงไหนอ๋อ
อืม เนี่ยเห็นไหมต้องมีขาใช่ไหมถึงจะสามารถที่จะประคองแล้วก็ยิงให้แม่นยำได้
ค่ะ แสดงว่าศักยภาพในการยิงค่อนข้างไกลมากประหนึ่งเป็นปืนใหญ่ย่อ
อ่าทีนี้ขนงหรือเสนงอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับในการใส่ดินปืน
ดินปืนก๊อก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 ลงไป
ลองนึกภาพว่าทำไมต้องมีแบบนี้ต้องมีที่ปิดเพราะว่าดินปืนเนี่ยชื้นไม่ได้
อ๋อ
เวลาเรายิงใช่ไหมถ้าชื้นมาฝนตกเหมือนช่วงช่วงเนี้ยนะฝนตกหนักแล้วดินปืนชื้นเนี่ยยังไงก็ยิงไม่ออก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ่อลูกกระสุน
กระสุนเม็ดเม็ดเนาะ
อ่ากระสุนสมัยก่อนเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้แหละครับ
จะบอกว่าเมื่อเมื่อที่ผ่านมาได้ดูบุพเพสันนิวาสสอง <laughs> แล้วก็จะบอกว่ามีการสู้กันในเรือได้ดูไหมลูกเด็กๆเข้าลงเข้าโรงหนังดูแล้วเหรอคะ
บางคนดูแล้วนะครับ
หนูหนูได้เห็นลูกกระสุนไหมคะยิงกันบนเรือใช่ไหมคะอ่า
เป็นเม็ดกลมๆนะซึ่งจะต่างกับกับกระสุนในช่วงหลังๆดินปืนนะครับ
เป็นเม็ดกลมๆค่ะ ขับเคลื่อนด้วยดินปืน แต่มีอีกอันนึงน่าสนใจมากเลยค่ะพี่นัทเอ่อเด็กๆเห็นอันนี้ไหมคะลูก เห็นเป็นอะไรอะที่อยู่เป็นสีทองทองเป็นอะไรพวกเราว่าเป็นอะไรเป็นพญาครุฑเหรอคะเขาสวยว่าเป็นพญาครุฑเหรอคะ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ไหมคะพี่นัท
ครับคือตำราที่ใช้ในการวาง ระบบทัพเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบนะฮะอย่างนี้เรียกว่าครุฑนาม
ค่ะ อ๋อครุฑนาม
นะครับก็คือว่าศัตรูเอ่อเรียกว่าการตั้งทัพอยู่บนที่สูง
ค่ะ
แล้วก็จะโจมตีลงมาเหมือนกับนกที่อยู่บนที่สูงแล้วจะโจมตีลงมาจับเหยื่อ
อ๋อ Bird Eye View
อ่าอย่างนั้นนะครับอ่าจะมีทั้งครุฑนามนะฮะนาคนามนาคนามนี่อยู่ริมน้ำ
อ๋อ ค่ะ
นึกออกไหมคนที่ตั้งทัพอยู่ริมน้ำเนี่ยก็เขาจะต้องมีวิธีแก้กันถ้าเกิดว่าข้าศึกตั้งแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องแก้ด้วยวิธีแบบไหน
แอบคิดถึงอันนี้ค่ะพี่นัทที่พี่นัทบอกว่านาคนามเนี่ยแสดงว่ารูปแบบการจัดขบวนเรือพยุหายาตราทางชลมารคเนี่ยก็เป็นลักษณะของการจัดขบวนในแบบนาคนามไหม
อ่าก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเราจะเห็นว่าอย่างวิธีการตั้งกรุงเทพเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นการตั้งชัยภูมิเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของนาคนาม
เพื่อการรบนะเป็นหลัก ค่ะ ค่ะ อื
มีลำน้ำล้อมรอบนะฮะใช้ใช้น้ำเนี่ยเป็นเป็นเส้นทางในการสัญจร
ม ค่ะ
นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของของการใช้พิชัยสงครามแบบนาคนาม
อ๋องั้นเดี๋ยวเราเอ๊ะแอบไปเห็นมีอาวุธหลายๆส่วนมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองพาน้องๆเดินไปดู
มี ตรงนี้ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลย
อ๋อนี่เราเข้าเข้าป้อมบางกอกอามา
อ่าลองนึกภาพนะฮะ
นัชชามาทางนี้เลยลิตามาทางนี้อ่าค่ะ
นะลองดูตรงนี้ บริเวณตรงนี้เราจะเห็นว่า
ค่ะ
คนพอเราตั้งเมืองตั้งบ้านตั้งเมืองเนี่ยมันต้องมีการป้องกันตัวคนในสมัยก่อนเวลาป้องกันตัวเนี่ยก็มีการสร้างเป็นป้อมอยู่นะครับพวกเราจะเห็นลักษณะของป้อมเห็นไหมเป็นรูปดาว นะครับเป็นรูปดาวแล้วก็แต่ละป้อมนั้นก็จะมีกำแพงที่หนามีการตั้งปืนในการป้องกัน
อ๋อ
ป้อมนี้สำคัญมากเพราะอยู่ปากคลองบางกอกใหญ่
ค่ะ ปากคลองบางกอกใหญ่
ซึ่งแต่เดิมนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมสร้างขึ้นแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์
สายคำว่าสายเดิมด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยก่อนนั้นเนี่ย ก่อนสมัยพระชัยราชาธิราชเนี่ยสายน้ำนั้นมีการไหลนะครับลักษณะของการไหลนี่ก็จะคดโค้งเมื่อเวลาเข้าใกล้ปากอ่าว ก็จะไหลเข้าบริเวณที่เราเรียกว่าบางกอกน้อยแล้วก็มาออกตรงบางกอกใหญ่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อ้อมไปเนาะ
ยุคนั้นก็เรียกว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งติดต่อกับชาวต่างประเทศเนี่ยก็เอาแบบแผนป้อมแบบฝรั่งเศสเนี่ยมาสร้างไว้ที่บริเวณปากคลองปัจจุบันตัวป้อมนี้ยังอยู่
ค่ะ อ๋อ อยู่ใช่ไหมคะ
นะฮะอยู่ในเขตของกองบัญชาการกองทัพเรือ
อ๋อ
ที่เราเรียกป้อมพิชัยประสิทธิ์
ใช่ป้อมวิ อ๋อวิชัยประสิทธิ์
ใช่ครับ
อ๋อโห
เป็นแบบนั้น นะฮะนี่ก็เป็นลักษณะของแนวของป้อมนะน่าสนใจ
เป็นแนวความคิดในการ
ป้องกันตัว
ศึกษาภูมิสังคมของสังคม
ใช่ครับแต่ต้องรู้จัก
ในอดีตเหมือนกันนะคะเนี่ย
พื้นที่ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาเดินมาดูทางนี้ซิ
อ่ะคราวนี้พอมาดู เอ่อต่อจากอยุธยามา
มีเรื่องของปืนใหญ่ๆหมดเลย
มาถึงยุคสมัยที่การศึกสงครามเยอะไปหมด
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันในนามของสมัยกรุงธนบุรีนะฮะก็เครื่องอุปกรณ์ในการรบพวกนี้ก็จะเป็นร่วมสมัยกับในสมัยกรุงธนบุรีเราก็จะเห็นนะฮะว่ามีมีดาบมีมีดอะไรหลายๆอย่างนะครับอุปกรณ์ป้องกันตัวยังใช้แบบนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ อืมก็จะเป็นโล่อย่างที่พี่นัทว่า
ครับ
เอ๊ะแอบเห็นอันนี้เป็นกรุงเทพมหานครแล้วล่ะ เป็นรูปแบบของผังของกรุงเทพมหานครในอดีต
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีโอกาสได้คุยเด็กๆก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสนามหลวงอยู่ตรงไหนครับ
อ่า
น้องๆถามใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนน้องวินถามสนามหลวงอยู่ตรงไหน เอ๊ะอยู่ตรงไหนเอ่ย
อ่าอยู่ตรงไหนลองลองมาหากันดูสิ
เหมือน เหมือนเราจะคุ้นนะ พี่ว่าพี่คุ้นพี่อะเรียนธรรมศาสตร์พี่ว่าวังหน้า
อืม
ตรงเนี้ยเป็นวังหน้า ธรรมศาสตร์ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ไหมคะพี่นัทใช่ไหม
กับ
เพราะพี่กับพี่นัทเนี่ยจะเรียนที่ธรรมศาสตร์ก็น่าจะคุ้นแหละชีวิตนี้วนอยู่ตรงแถวนี้
อืม ครับเพราะฉะนั้นสนามตรงตรงบริเวณที่เห็นอยู่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อ่า ค่ะ
แล้วก็ตรงที่เป็นบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ค่ะ
นะฮะแถวนั้นก็จะเป็นเรียกว่าท้องสนามหลวง
ท้องสนามหลวงน่าจะเป็นตรงนี้ไหมคะพี่นัท
อ่า
ชึบ นี
ครับ
่
ในสมัยก่อนที่ตรงนี้นะฮะถูกใช้เป็นสำหรับเวลาก่อพิธีพิธีหลวงก็คือเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินหรือบุคคลในระดับเจ้าฟ้าพอสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยก็ทำพิธีกันในบริเวณท้องสนามหลวงนะเป็นเมรุกลางเมืองเพราะเมื่อก่อนคนก็เลยเรียกตรงนี้ว่าทุ่งพระเมรุหรือท้องพระเมรุ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนหลังก็มีการมาเปลี่ยนชื่อในสมัยรัชกาลที่สี่
อืม ค่ะ
ให้ให้เอาที่ตรงนี้เอ่อเรียกไม่ให้เรียกว่าทุ่งพระเมรุหรือท้องพระเมรุอีกต่อไปให้เปลี่ยนชื่อว่าท้องสนามหลวงทุกวันนี้เราก็จะเรียกบริเวณพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะครับว่า
ค่ะ ท้องสนามหลวงโอ้
ท้องสนามหลวง นะเป็นแบบนั้นนะก็เข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์
เราแอบเห็นแวบๆอยู่ข้างหลังเราด้วยอ่ะสงครามเก้าทัพอยู่
อ่า แถวนี้ของดีๆอยู่รอบตัวเราหมดเลย
รอบตัวเราโอ้โหที่ของโบราณมากเลยนะคะแล้วมีมีเรื่องของกระบี่จริงๆกระบี่เนี่ยถ้าถามว่าสำหรับทหารเนี่ยค่ะเราจะคุ้นชิน
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ทหารในปัจจุบันเนี่ยนายทหารสัญญาบัตรส่วนใหญ่ท่านจะมีกระบี่
อ่า
อ่าใช้
แต่กระบี่เมื่อก่อนพวกเราเคยดูไหนหนังจีนกำลังภายในใช่ไหมแต่กระบี่อย่างนั้นจะมีสองคมนะครับแต่ว่านี้จะเป็นกระบี่แบบฝรั่ง
อ๋อ กระบี่แบบฝรั่งอ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงตรงที่จับจะมีโกร่งป้องกันมือไม่ให้โดนอาวุธนะอย่างเงี้ยจะเรียกว่ากระบี่ฝรั่งนะครับแล้วก็กลายเป็นของประจำตัวของพวกนายทหารทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะโอ้
ครับ
ไม่ไว้ป้องกันแบบทีนี้แสดงว่าเริ่มรับอิทธิพลในส่วนของชาวต่างประเทศชาวตะวันตกมาละ
ของฝรั่งแล้ว ใช่ครับ
โอ้
เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นว่าปืนเนี่ยฮะลักษณะของ
ปืนก็เริ่มเป็นตะวันตกแล้วนะคะ
ครับลักษณะของปืนต่างๆที่เอามาใช้เนี่ยก็เริ่มเป็นปืนแบบฝรั่งแล้วเพราะปืนสมัยก่อนเนี่ยเอ่อไม่มีห้ามไก
ค่ะ อืม
นะครับเวลาจะยิงกันทีนึงก็ต้องกรอกดินปืนเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็กรอกลูกตะกั่วเข้าไปแล้วก็ต้องมีตัวกันไม่ให้ลูกตะกั่วไหลออก
อื ม
นะฮะแล้วว่าดินปืนชื้นก็ไม่ได้พอตอนหลังก็เลยเริ่มมีการใช้แก๊ป เป็นตัวที่จะใช้ในการจุดจุดประกายไฟให้ดินปืนระเบิดได้นะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้
เอข้างหลังตุ๊กตานี้น่าจะเป็น
โอ้ ตรงนี้น่าสนใจมากพวกเราลองมาดูกันครับมันล้อมดูกัน
ค่ะ
ว่านี่คือวิธีการป้องกันค่ายในสมัยก่อน
ค่ะ
ค่ายในสมัยก่อนเนี่ยพวกเราลองสังเกตกันดูนะครับว่าเราก็จะมีการเอ่อเรียกว่าตัดไม้เสร็จแล้วก็เหลาไม้ให้แหลมแล้วก็ปัก
อืม
ปักลงไปในดิน
ใช่ไหมที่เป็นที่เป็นเหมือนซี่ๆตรงนู้น
นะครับ อ่า แล้วที่เราเห็นเป็นซี่ๆโผล่ออกมานั้นอะไรเอ่ยใครใครมองออกบ้างเป็นรูปอะไรครับ
หนามป่ะ
เออเขาหนามที่เขาทำยังไงเขาเอาต้นไผ่มาตัดปลายให้มันแหลมนึกออกไหม
อ๋อ
แล้วก็เสียบเอาไว้นะครับกรุเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ว่าเวลาพอกองทัพจะยกเข้าประชิดป้อมเนี่ยก็จะติด เหมือนกับบ้านเราที่มีรั้วลวดหนามอะอารมณ์ประมาณนั้นนึกออกไหมแล้วก็มีการขุดคูหน้าค่ายให้ลึก
ขุดคูนะคะอันนี้คือเป็นฝั่งของพม่าเนาะ
นะครับอ่า ครับแล้วปรากฏว่าในในในคูเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ขุดเป็นหลุมลึกๆเท่านั้นนะยังมีการปักขวากอีก แต่ว่าทำไมเวลาปรากฏว่าพวกเราจะข้ามไปใช่ไหมใครตกลงไปในคูเป็นไงโดนไอ้แหลมๆเนี่ยแทงขาเอา
ใช่ไหมคะ เนี่ยเนี่ยเห็นเขาสวยเขามายืนมองอยู่เนี่ยค่ะอ๋อที่เป็นแหลมๆนี้
นะ อ่าเนี่ยมองลงไปเห็นไหมในในในคูในค่ายเนี่ยส่วนฝ่ายที่จะโจมตี
ฝ่ายโจมตีคือ
อ่าฝ่ายที่จะโจมตีเนี่ยก็จะต้องมีการเอ่อสังเกตไหมฮะมีปืนใหญ่ยังไม่พอยังต้องมีตัวสำหรับบัง
อ๋อ
บัง ไม่ให้อาวุธฝ่ายตรงข้ามยิงมาโดนหรือเปล่าไหมฮะแล้วก็จะมีคนที่ถือไม้อย่างนี้ที่เราเนี้ยถามว่าเอาไว้ทำอะไรเวลาเราเอาลูกปืนยัดเข้าไปใน
ค่ะ อืม
กระบอกนะครับต้องมีการดันลูกปืนเข้าไปให้สุด
ค่ะ
เพราะไม่งั้นบางทีลูกปืนเนี่ยก็จะไหลหลุนหลุนหลุนออกมานะกำลังจะไม่ทันจะยิงเลยลูกปืนหลุดอยู่ตรงหน้าหน้ากระบอกปืนเป็นไงยิงออกไปมีแต่เสียงนะดูแล้วทุเรศทุลังมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเขาจะต้องมีตัวในการอัดกระทุ้งเข้าไปนะครับแล้วก็จุดไฟแล้วก็จะยิงข้ามไปแต่เมื่อก่อนนะครับเออเวลาพอยิงเข้าไปในป้อมเนี่ยลูกกระสุนสมัยก่อนมันเป็นลูกไม้หรือบางทีก็เป็นเหล็ก
ตุ๊บ <laughs> อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้เป็นลูกระเบิดเหมือนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นพอยิงเข้าไปก็คือกระแทกเข้าไปแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ โอ้จริงๆเราเราได้เห็นในเรื่อง
สนุกมาก
ในเรื่องราวของเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมากมายเลยนะคะแสดงว่าห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่แสดงอาวุธหลักๆในการทำสงครามตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเลยแหละจนถึงสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา
นะฮะในเรื่องของ วิทยาการอาวุธ ครับ โอ้มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยน่าสนใจมาก
น่าสนใจนะคะอืมแม้เราจะได้เห็นแม้กระทั่งในเรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆ
ครับ
สัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตราเครื่องหมายทางทหารก็ดีหรือว่าในเรื่องของยุทโธปกรณ์ในเรื่องของอันนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำโอ้ถาดอาหารของทหารนะคะ
ครับ อุปกรณ์ อ่า
ต้องบอกว่าอืมเราได้รับ ความรู้ทีเดียวแหละแต่
ครับพี่หนูครับเราเดินผ่านของสำคัญไปสองชิ้นแต่ปรากฏว่า
สงสัย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวสงสัยน่าจะไม่ไม่ทัน
ไม่ทันนะไม่ทันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราข้ามไปดูทางฝั่งโน้น
นั่นสิ เดี๋ยวเราอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่นัทเราใช้วิธีการเดี๋ยวเราต้องมากันอีกรอบนึง
อืม
มากันอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราติดตามกันเป็นตอนที่สองดีไหมคะได้เดินดูต่ออีกเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราสองคนนะคะในฐานะของทั้งวิทยากรจิตอาสาพระราชทานแล้วก็วิทยากรจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของกองบัญชาการกองทัพบกกรมยุทธการทหารบกนะคะแล้วก็กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์รวมทั้งโรงเรียนเพชราวุธวิทยาที่ส่งน้องๆมาทัศนศึกษาในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับภูมิสังคมของพวกเรานั่นแหละเพราะนั้นในเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมถ้าหากท่านสนใจอย่าลืมติดตามรายการ
นัด
นัทกับหนูอาสาพาไปรู้ให้ดูพาไปดูให้รู้กันนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นอยากจะฝากทุกท่านค่ะ ถ้าท่านมีปัญหาในพื้นที่ของท่านและท่านต้องการให้จิตอาสาพระราชทานเข้าไปช่วยในการแก้ไขปัญหาหรืออาจจะประสานความร่วมมือท่านสามารถแจ้งมาได้ทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเราในฐานะสื่อกลางจะเข้าไปดำเนินการแก้ไขหรืออาจจะเป็นการประสานความร่วมมือกับภาครัฐแล้วก็ภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหาให้กับท่านสำหรับสุดท้ายนี้ อยากจะฝากให้ท่านช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราที่มีการติดตามไลฟ์โดยที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok และ Instagram ช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะและที่สำคัญจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆและที่สำคัญค่ะอย่าลืมติดตามตอนหน้าเพราะเรายังไม่จบในพิพิธภัณฑ์กองทัพบกนะคะ
ครับตอนหน้าเราจะไปดูอะไร อ่ายังมีตอนต่อนะครับเราจะดูอะไรกัน
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตล่ำลากับทุกท่านในตอนนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำความดีทำด้วยหัวใจ